อ้าวเฮ้ย กุนขแมร์ประกาศ WBC รับรองจัดงานแห่เข็มขัดยิ่งใหญ่แต่งานนี้โอละพ่อ กลายเป็นที่ฮือฮาที่ประเทศกัมพูชาเมื่อนายสเรจันตรประธานกุนแขมนานาชาติ เค เค ไอ เอฟ และรองประธานสหพันธ์กุนแขมนานาชาติได้นำเข็มขัดกุนแขมของสภามวยโลก WBC กลับสู่บ้านเกิด โดยประธานกุนแขมนานาชาติเผยว่าได้ใช้เวลากว่าหนึ่งปีในการขออนุญาตจากทางสภามวยโลก WBC เพื่อที่จะนำนักกีฬากุนแขมไปแสดงศิลปะการต่อสู้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาพร้อมทั้งได้ยื่นขอลิขสิทธิ์ให้ทางสภามวยโลกรับรองก่อนนำเข็มขัดแห่รอบเมือง พร้อมกันนี้ยังชี้ว่านี่คือการปูทางให้กุนแขมสามารถจัดการแข่งขันชิงแชมป์เข็มขัดเส้นนี้อย่างเป็นทางการเพื่อส่งเสริมศิลปการต่อของประเทศสู่สายตาชาวโลกและถือเป็นครั้งแรกที่มีธงชาติกัมพูชารวมถึงภาพนครวัดได้ไปอยู่บนเข็มขัดถือเป็นการที่สภามวยโลกยอมรับกีฬาของพวกเขา อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาสภามวยไทยโลก WBC มวยไทยได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวว่าถึงเพื่อนสมาชิกทุกคนกุนแขมยังไม่ได้รับการรับรองจากสภามวยโลก เข็มขัดเส้นที่เห็นเป็นเพียงของขวัญพิเศษจากโมริซิโอสุไลมานประธานใหญ่สภามวยโลกที่มอบให้กับรัฐบาลกัมพูชาเพื่อเชิดชูเกียรติที่ให้การสนับสนุนเนื่องในโอกาสที่พวกเขาจะจัดการแข่งขันมวยสากลในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้เท่านั้น สำหรับกัมพูชาเตรียมที่จะจัดการแข่งขันมวยสากลชิงแชมป์เข็มขัดเงิน WBC Silver ในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้ทำให้ทางสภามวยโลกได้ส่งเข็มขัดที่ระลึกเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับทางรัฐบาลที่ให้การสนับสนุนตามปกติ